หมดเกม เกมคลาสสิกปะ
หมด เราทำธรรมดาบ้างเถอะเนาะเมื่อกี้เรากรีดกันคอจะแตกแล้วตอนเนี้ย
จริงกี้อะไรเยอะแยะหืม
ใช่เธอต้องโดนไล่ล่าแล้วเธอจะกลัว ฉันเจอบอมมีแล้วฉันกลัว เฮ้ยคุณออนเนี่ยลิง
เป้เร็วเป้มานี่เป้มานี่
ไหนอะเป้อยู่ไหนอะเป้อยู่ไหนอะ
เร็ว เออมานี่มานี่มานี่อยู่จัตุรัสอนุสรณ์อนุสรณ์มานี่มานี่
ไม่เอาอะทำอะไรปะเนี่ยออน
สอนเป็ดอนุสรณ์เป็ดมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเป้มาเดี๋ยวไปเลปูลูไปเลปูลู
ไหนนะเปเรปูลูอะทำอะไรอะ
เป้มา เป้ ต่อเจอแน่ต่อเจอแน่เชือดเลยเชือดเลย
ไม่เอาให้ฉันได้มีชีวิตรอดบ้างเถอะ
เฮ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอาว่าสั้นไม่เอาว่าสั้นไปเร็ว
ให้ฉันได้มีชีวิตรอดบ้างเถอะ
แน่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 
เฮ้ยเจนมิ
แน่เจนี่
อุ๊ย
ทำอะไรอะทำความ
อ้าว
ทำไมทุกคนมารวมตัวกันที่นี่
สะอาด
ลองลองสักพืบลองสักฟืบลองสักฟืบแล้วก็ไม่ต้องกดกิ่งแล้วก็ไม่ต้องกดกิ่ง
มันกำลังบอกใครเนี่ย
บอกคนแถวๆเนี้ย
ไม่ใช่ฉันแน่นอนค่ะบอกไว้ก่อนค่ะ <gasps> What happened What happened ใครโดน เปเป้โดนใครอ้าวคุณออนเกิดอะไรขึ้น
เอาจริงฉันเห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่าง
ไหนอธิบายมาสิ
แต่ฉันไม่สามารถบอกได้เพราะเป้เล่นข้างฉันแล้วห่างตาฉันไปเห็นพอดีว่าฆาตกรเป็นใคร
แย่มากซีนที่แย่มาก
เพราะฉะนั้นฉันทำอะไรไม่ได้ฉันจะโหวตฉันโหวตฉันเลยโหวตฉัน
แย่มาก
ให้ให้ฆาตกรโหวตปิดปากฉันหรือไม่ก็ อยากรู้ว่าเขาจะใจกว้างแค่ไหน
เขาบอกว่าเป็นคนพูดว่าออนปั่นมากนะ
โหวตใครกันอะ
แย่มากแย่มาก พี่เชอร์กับเปเป้โดนปาดไปแล้วทุกคนปลอดภัยสำหรับคืนนี้อ้าวไป พี่เชอร์บอกอะไรกันพี่ก็หนูไม่รู้ว่าใครทำมาหนูไม่เห็นนะ อุ๊ยฉันว่าฉันได้ยินเสียงกรี๊ดเบาๆอยู่แถวๆนี้ อุ้ยคนคนนี้เขาน่ากลัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ อุ้ยคนคนนี้เขาน่ากลัวนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อยากรู้ไหมว่าใครเป็นฆาตกร ไม่อยากรู้ไหมใครเป็นฆาตกร
ฉันอยากรู้แต่ฉันกลัวว่าฉันมันจะมาคือเธอนะอ่อน น่ากลัวมากน่ากลัวมาก
ฟังฉันดิ
น่ากลัวมาก
ฆาตกร
ใคร <laughs> น่ากลัวมากเนยหรือเปล่า
อยากรู้ไหมว่าใครเป็นฆาตกร ว้า
คนน่ากลัว พูดมาสิไหนพูดมาสิ
ตวอยากรู้ไหมว่าใครเป็นฆาตกร
ไหนพูดมาสิ เฮ้ยไม่ถูกอะอะไรอะเกิดอะไรขึ้นอะไรผิด เอ๊ะ ออนมีพิรุธเหรอ you have พิรุธเหรอ เฮ้ยไปไหนอะ อุ้ย เธอคือฆาตกรหรือเปล่าคุณเจนมิ
เอ้ย พี่หวานเหรอ
เฮ้ยเจนมิ
ทำภารกิจอยู่
ทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
หมุนก๊อกน้ำ หมุนไม่เป็นด้วย
เฮ้ยเนย เธอคือฆาตกรหรือเปล่า
แอะเอ
เฮ้ยเขาหัวเราะเขาไม่ตอบอ่ะ อุ้ย miori หรือเปล่า miori หรือเปล่าอุ้ย
อุ้ย
เจอเจนอีกแล้วอุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย ภารกิจเสร็จแล้ว
ฮะ
เย้
น้องเนยเป็น
น้องเนยจริงด้วยเมื่อกี้ถามน้องเนยน้องเนยบอกว่าน้องเนยไม่ตอบ
เราเดินน้องเนยค่ะเราแบบอ้าว เดินอยู่แบบน้องเนยเป็นไงค่ะชั่ว
น้องเนยฆ่าไปแล้ว
มันอึดอัดนะ ไม่กล้าพูดอะไรเลย
<laughs>
ไม่ได้ยินเสียง
จริง
เมจิเมจิ
แล้วคือฉันน่ะก็คือตอนที่มันมันจะมีเสียงโดนฆ่าใช่ไหมนี่ก็เลยแบบตกใจหันไปแล้วก็เลยเห็นตัวแดงๆเว้ยนี่ก็เลยแบบ
เออ
โอเครู้แล้วแล้วก็เลยแบบขอปั่นสักนิดสัก
แต่ไม่กล้าพูดเลย ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
เลย
เปเป้เธอก็โดนฆ่าเหรอ
เป็ดตลก จ้าจน สนุกไหมเนยสนุกไหมเนยเป็นฆาตกร
ใช่อะเป็นคนปกติสนุกเว้ย
<laughs> เป็นคนปกติ
จริงพอเป็นเป็ดแล้วมันเหนื่อยอ่ะแบบโอ้โห
มันอึดอัดอะมันไม่กล้าพูดอะ
พูดได้คือเอาจริงๆป้าสมมติถ้าให้ถ้าถ้าเราเรา เอาเราสองคนมายืนคู่กันอ่ะคนก็จะคิดว่าฉันเป็นฆาตกรอยู่แล้วไง
ได้
อ้าวเอาหายเจนหาย
เหลือใครอ่ะ
แต่เราเอง
อ๋อแต่ว่าเจนหายอ่ะ เล่นเป็นหนึ่งไหมแล้วรอเจนหรือว่าไงดี
เดี๋ยวอีกรอบไปแล้วนะ
อ่ะได้ได้งั้นเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเนยไปโอเค
ได้